สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ
我居然沦落到如此闲散的地步，
เราอยู่กันกับ Genshin Impact และกิจกรรมใหม่นะทุกคนนะชื่อว่ากิจกรรม
可笑。
สร้างหุ่นยนต์นะครับทุกคนครับ วิธีการคือหัวใจหลักเครื่องกลนะครับชื่อกิจกรรมหัวใจหลักเครื่องกล เราก็ทำ quest ทุกคนเออทำ quest มาจนจนเสร็จครับเออเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราสามารถสร้างแบบอิสระตรงนี้ได้นะครับเริ่มต้นวันนี้นะทุกคนวันที่สองนะครับ เออวันที่สองอ่ากรกฎานะอ่ะวิธีการก็คือเราก็อ่าใส่นะครับทุกคนครับไอ item ใหม่ตัวนี้นะครับทุกคนครับ ซึ่งก็คือ item รวบรวมประจุพลังงานอะไรของเขาเนี่ยนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็จะมีขั้นตอนนะครับทุกคนครับเอ่อสามขั้นตอนนะครับโดยการนะครับทุกคนครับ อ่าไปรวบรวมของมานะครับทุกคนครับซึ่งวิธีการนะพี่จะแนะนำว่าให้ทุกคนก็มาเปิดดูอันนี้ก่อนทุกคนเออเห็นไหมสร้างแบบอิสระเขาจะมี ไปรวบรวมวัตถุดิบนะครับซึ่งจะเป็นแร่ก็ได้ดอกไม้หรือว่าผลไม้นะครับเออแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ไปรวบรวมธาตุนะครับซึ่งก็จะเก็บได้สามธาตุก็คือธาตุไฟธาตุน้ำและธาตุสายฟ้านะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ไปรวบรวมอ่าเขาเรียกว่า อ่าคอนะครับทุกคนครับสี่ชิ้นนะครับถ้าตีสลามใช้สี่ชิ้นตีตัวอื่นก็อาจจะไม่ถึงสี่นะครับสิ่งมีชีวิตธาตุนะทุกคนนะซึ่งเวลาเราจะไปเก็บนะครับให้เราเลือกก่อนเอ่อกิจกรรมนี้เขาจะให้เราแจกได้หุ่นได้สี่ตัวนะครับเออนี่ก็คือหุ่นยนต์ที่เราสามารถเอามาแลกได้นะครับทุกคนครับก็เอาไปน่าจะไปตกแต่งในบ้านแหละนะทุกคนนะซึ่งเราจะแลกได้สี่ตัวนะครับเนี่ยเราสามารถแบบหมุนหมุนดูได้นะครับว่า หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับทุกคนครับให้เรามากดดูก่อนทุกคนเออเพราะเราไม่จำเป็นต้องเก็บให้ครบทุกอันนะเพราะเราแลกได้แค่สี่อันเราจะเก็บแค่สี่อันก็ได้นะครับทุกคนครับ นี่ครับหน้าตาก็จะแบบนี้ เออเราก็ดูนะครับเราชอบตัวไหนนะครับชอบอ่าแบบไหนนะครับเราก็ดูสูตรผสมเขาครับเพราะเขาจะบอกอยู่ข้างล่างเห็นไหมทุกคนอ่าอย่างตัวนี้นะครับวัตถุดิบที่ต้องใช้คือเราต้องไปเก็บแร่นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ไปยืนให้ไฟเผานะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ให้ไปฆ่านะทุกคนนะ Hypothesis ก็คือพวกบอสคิวบิกนะครับออเชียนนิดก็คือบอสน้ำนะทุกคนนะ Thunder Magnificent ก็คือไอ้เจ้าตัวบอสสายฟ้าหรือว่าจะเป็น Eye of Storm นะครับไอ้ที่เป็นลูกกลมๆลอยไปลอยมาในมอนโดนะทุกคนนะอ่า ก็ ตีบอสคิวบิดอะง่ายสุดนะครับทุกคนครับเออคิวบิดลมก็ได้แป๊บเดียวมันก็ตายละนะทุกคนนะตัวไหนก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้จะมีค่าเท่ากันนะครับแต่ที่หลักๆคือเราต้องไปเก็บแร่นะครับแร่อะไรก็ได้นะครับเออ lapis ก็ได้นะครับหรือว่าไอ้ก้อนสายฟ้าที่เอาไฟไปช็อตระเบิดนั่นก็ได้นะครับก็ถือเป็นแร่หมดนะทุกคนนะเก็บแร่มานะครับเออเสร็จแล้วก็ไปยืนให้ไฟเผานะครับแล้วก็ไปฆ่าบอส อ่าคิวบิดตัวหนึ่งนะครับเราก็จะได้แบบแปลนตัวนี้มานะทุกคนนะ หรือว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับเนี่ยเราชอบสีไหนเราก็เลือกครับนี่ เห็นไหมแต่ละตัวมันจะแบบมีท่าทางไม่เหมือนกันไหมอันนี้แบบโยนขึ้นนะครับทุกคนครับเห็นไหมเออแบบแปลนเขาจะเขียนว่ามันโยนขึ้นเห็นไหมอันนี้ก็คือเอียงไปเอียงมานะครับแบบนี้นะครับเต้นเอออันนี้เป็นนักเต้นนะครับส่วนอันนี้ก็คือนั่งลง แล้วก็ยืนขึ้น แล้วก็นั่งลงนะครับ ทุกคนครับ เออ ก็จะประมาณนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโยนขึ้น เอียงไปเอียงมานะครับ แล้วก็นั่งลงก็จะมีประมาณนี้แหละ อ่า อย่างตัวนี้นี่ต้อง อ่า ไปตี specter นะครับ ก็คือเจ้าบอลลูนนะครับ ทุกคนครับ อ่า เห็นไหมมันจะเขียนบอกนะครับ อย่างนี้ก็ตี slime นะครับ จะได้ตัวนี้นะครับ อืม เก็บแร่ติดสายฟ้าแล้วตี slime จะได้เต้นๆแบบนี้นะครับ เอาแบบไหนดี เออเราก็เลือกเอานะครับ สุดท้ายแล้วมันจะแลกได้สี่ตัว หรือจะแลก อ่า ตัวเดียวสี่ตัวไปเลยก็ได้นะ เออ แล้วก็ทำซ้ำๆแล้วก็ไปแลกตัวเดียวสี่ตัวกันเลยก็ได้ อันนี้จะหน้าตาเหมือนแพนกวินเนาะ เออ อันนี้มีกระพือปีกบินบินนะครับ อันนี้เอียงไปเอียงมาโบกมือ <laughs> อันนี้ก็แบบหมุนหมุน เออ พี่ชอบตัวนี้ว่ะ บินบิน <laughs> เออ อันนี้ก็เอียงไปเอียงมาโบกไม้โบกมือนะครับ ทุกคนครับ อืม นี่ก็เอียงเอียงนะครับ ถ้าเป็นแบบตัวอ้วนนี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ บิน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 หน่อย เออ ส่วนอันนี้ก็จะแบบนั่งนั่งยืนยืนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคน เออทำให้ตัวให้ดูสักตัวหนึ่ง อันนี้นั่งนั่งยืนยืนเฉยๆอะเอาเต้นเต้นกับโยนโยน เออไอโยนโยนนี่ยังดูแบบมีอะไรไหมหรือว่าเต้นเต้นดีกว่า เอาเต้นเต้นเป็น dancing dancing อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตีแร่อ่ะไปยืนให้ไฟดูดแล้วก็ไปตี slime นะครับ อ่ะแล้วก็ไปเลยนะทุกคนนะ เริ่มจากเราก็มาตรงจุดที่มีแร่ก่อนนะครับ ทุกคนครับ เออ เราต้องมาตรงจุดที่มีแร่ก่อนนี่ อย่าไปเผลอเก็บดอกไม้นะ เออ อย่าไปเผลอเก็บอะไรก่อนตอนที่มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็ตีตูมนะครับทุกคนครับ ตูมนะครับทุกคนครับ ตูมนะทุกคนนะ เออ ไม่ต้องเก็บหมดก็ได้นะ เออ เผื่อเดี๋ยว เดี๋ยวแบบมาเก็บเพิ่ม เออ จะได้มาเก็บได้นะครับทุกคนครับ ตูม อ๋ออ๋ออ๋อตูมนะครับทุกคนครับ ตูม เออ เห็นไหมไอ้แร่แบบสีฟ้าๆนี่ก็ยังเก็บได้เลยนะ เออ เออ เรียบร้อยนะครับทุกคนครับนี่ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ เราก็เปิดเครื่องรวบรวมนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการถัดไปแบบนี้นะครับ มันก็จะให้เราไปรวบรวมพลังงานธาตุนะครับ สายฟ้านี่รวมง่าย พี่บอกเลยเราก็วาร์ปมาตรงจุดที่แบบมีก้อนหินสายฟ้านะครับ เออดันอาวุธเมืองมอนโดก็ได้ มันก็อยู่แถวนั้นนะทุกคน เออ นี่พี่มาตรงทะเลมันใกล้ดี <laughs> ขออภัยมีแบบ เออ มีเลอนิดหน่อย อ่า ยืนยืนยืนเนี่ย ให้ไฟดูดแบบนี้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวมันก็จะเต็มนะ หรือเราจะไปหาสลามให้สลามตีก็ได้นะครับทุกคนครับ แต่ว่ามายืนดูดตามหินนี่จะง่ายกว่านะพี่บอกเลย เนี่ยอย่าเพิ่งทำลายมันเก็บไว้เอาไว้ใช้ทำกิจกรรมอ่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกคนครับเราก็เปิดเครื่องรวบรวมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเอ่อต่อไปก็ให้ไปตีสลามนะครับทุกคนครับเราก็ไปหาสลามนะทุกคนนะ อ่านี่เห็นไหมมีสลามสี่ตัวพอดีเลยครับทุกคนครับเราก็มาถึงก็จัดการเลยนะทุกคนนะโป้ง
小心着火，我来守护你。
โป้งครับทุกคนครับแล้วก็
邪恶，
อืม
无聊。
ตีเข้าไปตีเข้าไป เนี่ยครับทุกคนครับ ตุ้ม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 เอ๊ะ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ตายครับทุกคนครับเออเรียบร้อยครับโป้ง อ่ะครบครับเห็นไหมก็เรียบร้อยครับทุกคนครับก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อยถ้าเราอยากจะเก็บนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็กลับนะทุกคนนะกลับ ไหนๆก็มาแล้วเก็บไอ้พวกนี้ด้วยครับทุกคนครับ อืม อ่าพอมาถึงนะครับทุกคนครับเราก็มาคุยกับไอ้เจ้าเครื่องนี่นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็กดเริ่มสร้างนะทุกคนนะ จึ๊บ นี่เห็นไหมเราก็จะได้มาแล้วครับคูปองแรกนะครับไอ้เบอร์สิบห้านะทุกคนนะเออเป็นไง นี่เห็นไหมพี่ก็ได้มาละนี่ครับทุกคนครับเราก็สามารถแลกได้นะเออซึ่งเราแลกได้แค่สี่ตัวนะครับทุกคนครับเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะครับวิธีการ สร้างก็ดูในรายละเอียดได้นะครับไอตัวสุดท้ายนี่คือใส่ของแบบมั่วๆเข้าไปทุกคนรวมธาตุแบบมั่วๆเข้าไปนะครับมันก็จะได้มาเองนะซึ่งมันก็ดูเออ ไอตัวสุดท้ายที่ดูโอเคกว่าเพื่อนนะ เออมันดูสวยงามนะครับเออไอตัวนี้ก็ดูสวยงามเห็นไหม เออจริงๆไอตัวนี้ดูสวยงามนะ เออ สีมันดูแบบเออมันก็มีหลายสีอะ เดี๋ยวยังพี่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าพี่จะแลกอะไรนะครับทุกคนครับกิจกรรมเขาให้เราแลกอ่าให้ครบสามตัวนะครับเราก็จะได้ของรางวัลครบหมดแหละเราก็ทำไปแล้วก็แลกให้อ่า ให้ครบสามตัวเท่านั้นเองนะครับสมมุติว่าเออเราจะส่งสมุดภาพให้เพื่อนก็ได้นะเออถ้าเพื่อนเขาอยากได้ชิ้นไหนเราก็อาจจะส่งไปให้เพื่อนเราได้นะครับ เออส่งรับได้นะครับแลกให้กันได้หาให้กันได้นะครับอืม แต่ว่าได้สูงสุดคือแลกได้สี่ตัวนะวิธีการแลกก็คือนี่แหละมาคุยกับอ่าเจ้าเครื่องนี่แหละนะทุกคนนะเออมาคุยกับเบอร์ตาดนี่ก็ได้ครับทุกคนครับเออแล้วเขาก็จะมีเมนูแลกของครับเนี่ยเห็นไหมเราก็กดเมนูแลกนะครับเออเราก็เลือกเลือกไปนะทุกคนนะว่าเราจะแลกอันไหนนะครับเราไปแลกเราก็กดยกเลิกก่อนนะทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ